สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ อันนี้จะให้ชมเปตอง ตัดบนเข้ารอบจะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายครับที่สนามหมู่บ้านฟ้าคามครับ ระหว่างทีมคุณปู่สู้ซ่ากับทีม สับสนทีมอะไรไม่รู้โอ้พอฮะ ทีมสับสนนี่ทีมอะไรไม่รู้ อ่าคะแนนเริ่มนี่แล้วอ้าว เจ็ดแล้วครับพอผมมายืนมุด คะแนนนี้ไปเจ็ดต่อสองแล้วครับ อ่าพี่แหม่มเข้ามา ก็ถือว่าเข้าดีครับ
ตรงนู้นให้ไง
อ่าดูทีมมุนปู่ผู้ซ่า พี่สายันทีมอะไรลุงเล็ก เจ๊สั่งลุยเหรอ
เออไม่แน่ใจวันนี้ไม่รู้เขาเล่นของค่ายไหน
เหรอ อืม ก็ ดูว่าโอ้พี่แหม่มเข้าไปตองดิว
สนามนี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูให้
พี่แหม่มเข้าไปตองดีมากเลย ทีมปู่สุสาครับแต่งตัวเป็นสัญลักษณ์เข้าไปแล้วเป็นเสื้อแดงครับอุ้ยอุ้ยเกือบเปลี่ยนนะครับลุงนี้ สุดยอดนะ การเข้าไปตอง ดูคุณปู่อย่าตีครับ ท่าตีแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่แม่นมาก ป๊อกอุ้ยโดนลูกตัวเอง โดนตัวเองแบบเต็มเต็มเลยครับ ทีมหนึ่ง กับคุณปู่สู้ซ่า วาบ ทีมนี้ถ้าใครชนะเข้ารอบใคร แพ้น่าจะได้ไปตัด อีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณหนึ่งร้อยคนที่เข้ามาดูตอนนี้นะครับ คุณปู่ คุณปู่สู้ซ่าเหมือนจะตีตัดแต้มของเราครับโอ้เข้าครับ เออเกือบถึง ยังครับ ดูทีม จะ ปิดทางว่างั้นครับโอ้ปิดดีเปลี่ยนด้วย ตกลงพี่สายันเป็นมือตีแรกครับสับสนตีตาม พี่สายันลอยมาปั้งหลุยครับ ลูกนี้ออกแล้วนะครับหัวสนามหนึ่งลูก พี่สายันลอยมาอีกปั้ง ออกทั้งคู่อันนี้ก็ออก
ปิดได้ก็ตีได้ไปต่อไม่ไม่ปิดหน้าไม่ได้ตี
โอ้ ดูนะครับ ดูต่อ ไม่ได้ครับ ดูสับสนเข้าครับเว้ ได้สองเหรอเป็นเก้าสิครับสอง คะแนนนำเก้าต่อสองแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหัวสนามเป็นไงพี่แตง โอ้โห พี่พี่ฟ้าพี่ฟ้าว่าไงนะ โอ้โห เด็กฟีฟ่าเข้ารอบแล้วเหรอ อ๋อโทษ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 อ้าวขอบคุณนะครับสองร้อยสิบคน ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้มันนี่หนึ่งเข้าไปต้องดีมาก จะให้ดูทีมคุณปู่สู้ซ่ากับเจ๊สั่งลุยหนึ่ง คะแนนหนีเก้าต่อ สองแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้ก็โอ้ยผมเงาผมนี่หว่า หนึ่งเงา เงาหนี ก็ดูต่อครับบัง หลุดนะ เปลี่ยนนะครับ สับสนมันนี้ตัดเข้าก่อนใช่ไหมยังไม่ตกใช่ไหม
ยังตัดเข้าตัดตกไอ้ไม่ใช่ตัดเข้าอย่างเดียวครับ
อ๋อตัดบนตัดบนยังไม่มีใครตกรอบนะครับแพ้ได้ไปเล่นต่ออยู่อะ จะยันป้องแต่ถ้าใครชนะจะได้เข้าครับ สำหรับ โอ้ผมรู้แล้วหมูสนามนี้คือใคร <laughs> แข่งแข่งตาช่างไม่ได้วัววัว <laughs> ตาช่างดังกว่า อ่าดูครับ คะแนนสองต่อเก้าครับแต่ว่า ผู้สองต่อแปดสองต่อเก้าอ่ะ นักเปตองระดับนี้เขาไม่ยอมกันนะครับมีสิทธิ์แพ้ได้เหมือนกันนำ เอา <laughs> ให้ดูอีกสนามหนึ่งครับ <laughs> ดูสับสนเข้าครับ ชู สับสนก็เข้าหลุดครับ ขอบคุณสามร้อยสามสิบคนนะครับที่ดูตอนนี้ ชมเปตองที่สนามหมู่บ้านฟ้าขามครับพี่สายันตัดสินใจจะตีครับลูกนี้ ตีเพื่อตัดแต้มครับ พี่พี่ เด็กพี่เข้ารอบยังเมื่อกี้เนี่ย พี่ฟีฟ่าส่งเข้าแล้วเหรอแตงกับพลเข้าแล้วเหรอโอ้ เด็กฟีฟ่าร้ายเว้ย เปลี่ยนครับ <laughs>
เป็นไรเข้ามาสนเขาจะตีไป
อ่าสับสนเหลือลูกเดียวนะครับคุณปู่สู้ซ่าเหลือลูกอยู่ โดนเขาได้ก็โดนไม่ได้สิครับตอนนี้ ตายละ เหลือคนละลูกในมือครับน่าจะเข้าได้ ประมาณนั้น อ่าสองคะแนน คุณปู่สู้ซ่าเหลืออีกหนึ่งลูกครับ ถ้าได้หมดก็จะไล่มาเป็นห้าต่อ ห้าต่อเก้าครับ ก็ชมด้วยกันนะครับอย่าเพิ่งหนีดูเปตองคู่หยุดลักครับ อ้าวคะแนนไล่มาห้าต่อเก้าแล้วนะครับขอบคุณสามร้อยเก้าสิบคนที่ดูอยู่ตอนนี้ครับ ยังไม่แน่นะครับว่าใครจะชนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหัวสนามนะครับ จะได้ดูลูกตีลูกเข้าชัดๆ โอ้ลูกนี้เล่นครึ่งสนามครับแต่เล่นได้ คะแนนไล่มาห้าต่อเก้าครับ เล่นได้เล่นได้ โอ้มาปังไปนั่งแช่งน้าต้อยเอาจนได้เหรอ สุดยอด เก่ง เยอะแยะ ขอบคุณสามร้อยสิบคนครับที่ดูไลฟ์สดตอนนี้ ทีมปู่ซูซ่าเข้ามาครับตรงนี้ก็ถือว่าดีครับ ก็อยู่ในโซนนะ อ่าดูพี่แหม่มเข้ามามั่งครับเจสั่งลุยหนึ่ง ชึบ เปลี่ยนครับ คุณปู่ต้องตีก่อนแล้วครับ อันนี้คุณปู่ซูซ่าเตรียมตีครับตรงจะข้ามมะ กะหวังจอดเลยลุง ลุงไม่สักครู่ตรงมาก ว้าว แต่เสียเปรียบลูกนะครับตอนนี้ ก็ ชมเปตองด้วยกันครับ ทั้งสามร้อยสามสิบ ท่านไม่รู้ใครบ้าง เป็นการแข่งขันเปตองโอเพ่นกับทีมสามคนหนึ่งร้อยห้าสิบบวกครับ ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไปนะครับ ที่สนามหมู่บ้านฟ้าคามครับ เป็นกีฬาที่คนแก่ก็เล่นได้ บางคนก็อาจจะสงสัยขอบคุณนะครับสำหรับกดหัวใจมา อาจจะสงสัยว่าทำไมมีแต่คนมีอายุวัยรุ่นไปไหนเด็กไปไหน คือเขาเล่นกันกันจำกัด อายุครับ เพราะว่าเอาตามความเป็นจริง ถ้าไม่จำกัดอายุ เด็กรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาใหม่ อายุสิบกว่าปียี่สิบปีสามสิบปี ตีเปตองแม่นกว่าที่ท่านเห็นตอนนี้เยอะครับ มันมาเล่นกันไม่ได้ แล้วบางทีระยะทางระยะเวลาเล่นจนเช้าจากเช้าจนมืด นี่ก็เพิ่งจะตัดเข้ารอบแปดนะครับนี่ใครชนะก็จะเข้ารอบแปดทีม กำลังก็สู้กันไม่ได้ครับ เอาที่แน่ๆ ก็อย่างที่เห็นเล่นนี้จะจะห้ามทีมชาติเลยครับ เพราะว่าทีมชาติมาเล่นด้วยไม่ได้ เพราะระดับ ฝีมืออย่างนี้ถ้าทีมชาติมาเล่นก็สู้เขาไม่ได้ครับ จบอิสยันตีเจหัว ขนาดทีมโน้นมีอดีตทีมชาติร่วมหนึ่งคนเขาก็ต้องเสียแต้มต่อหนึ่งแต้มขนาด เคยติดทีมชาติเมื่อหกปีที่แล้วนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ขนาดเป็นอดีตทีมชาติก็ต้องเสียแต้มต่อ อันนี้ไม่รู้ว่าพี่เขาจะตีหรือเข้า เข้าครับเข้าดีด้วยเปลี่ยนด้วยครับ พี่สายันเหลือสับสนเหลือครับ ป้าแว่นนะป้าแว่นโอ้ไม่ได้เยี่ยมป้าแว่นนานแล้วครับ ขอบคุณมาก ชาวนครพนม ครับสำหรับเปตองคู่นี้ ผมจะให้ชมหัวนี้จบแล้วรอดูผลการแข่งขันที่ชีพใหญ่นะครับ ว่าทีม เจ๊สั่งลุยหรือคุณปู่ซูซ่าจะชนะครับ ขอบคุณสาวลาวบ่าวสระบุรีขอบคุณนะครับ ชนะไปแล้วครับ เป็นนว่าทีมเจ๊สั่งลุยชนะทีมคุณปูซูซ่าครับ เข้ารอบไปก่อนครับ เข้ารอบไปก่อน แต่ทีมแพ้ยังไม่ตกรอบนะครับ เขาจะตัดล่างกันอีกทีหนึ่งถ้าใครชนะ เข้ารอบไปก่อนทีมนี้ ทีมแพ้ก็ไปตัดอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าภาษาเปตองเรียกว่าตัดนรกครับ แต่ถ้าแพ้อีกก็ตกรอบอ่ะใครชนะรอบหลังก็ อีกทีมก็เข้ารอบ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ครับ